ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรนะพี่ๆ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมพุฒิชุพงษ์นะครับ พาพี่ๆนั้นเดินทางเข้ามายังในป่าอีกเช่นเคย และในระหว่างการเดินทางนี้เหมือนจะเจอกับฝน ที่กำลังตกลงมาให้ นะครับ เดี๋ยวคาดว่าเราคงจะต้องหาพื้นที่ใกล้ๆนี้ ในการที่จะทำการหลบฝนกันก่อน ป่าที่อยู่ในตอนนี้เป็นผืนป่าดิบแล้งนะครับ เป็นผืนป่าที่อากาศร้อนอบอ้าวใช้ได้เลยนะครับทุกคน ในจุดตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่เหมาะเลยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันเป็นพื้นที่ดินราบเรียบเสมอกันนะครับแล้วก็มองไปรอบๆป่านั้นค่อนข้างที่จะโปร่งสักหน่อยหนึ่งนะครับจากช่วงแรกที่ผมเดินมาเนี่ยป่าทึบมากๆแล้วก็ต้องบอกไว้ว่าภูเขาลูกนี้เป็นภูเขาที่สูงใช้ได้ระดับหนึ่ง นะครับจุดด้านล่างจะเป็นพื้นที่เนินสโลปลงไปอีกทีหนึ่ง นะครับมันจะชันเอามากๆเลย ซึ่งผมสังเกตได้ว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เดียวนะน่าจะ เสมอที่สุดละนะครับ ก็ยังไงแล้วเราจะมาจัดการ ที่หลับที่นอนกันก่อนเลยนะครับในการนอนป่าค่ำคืนนี้ของเรา มันเป็นไม้ไผ่ที่ลำเล็ก นะครับ แต่ว่าผมบอกได้เลยว่ามันเหนียวสุดๆนะครับ เพราะว่านี่เป็นไผ่ซางนะครับทุกคน ไผ่ซางเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของความเหนียวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการจักตอกนะครับ หรือว่านำมาสานเป็นตะกร้าอะไรต่างๆที่เราจะ เก็บไว้ได้ใส่ภาชนะอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ในวันนี้เราจะมาทำที่พักในการยกพื้น สักเหนือพื้นระดับหนึ่งนะครับทุกคน ตอนนี้ที่พักของผมเหลือเพียงแค่ต้องไปหาตัดไม้ไผ่สักท่อนสองท่อนนะครับ นำมาสับฟากปูเป็นพื้นที่นอนอีกทีหนึ่ง ซึ่งผ้าใบของผมก็กาง พร้อมที่จะ กำบังฝนนะครับ ซึ่งป่าที่นี่เป็นป่าดิบแล้งนะครับ เป็นป่าที่คาดเดาสถานการณ์ได้ ยากนิดนึงนะครับ ฝนจะตกก็ตกมาโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเลย นะครับ จากช่วงแรกปกติเนี่ย ท้องฟ้าเปิดแดดจ้าเลยนะครับ แล้วก็ฝนนั้นไม่รู้มาจากไหน นะครับ ไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้เราอาจจะเจอฝนตกตกหยุดหยุดในแบบนี้ให้ตลอดทั้งคืนก็ได้นะครับ ไป แต่ตอนนี้อย่าพูดเยอะเลยดีกว่านะครับ รีบไปหาตัดไม้ไผ่เพื่อที่จะนำมาปูฝ้ากันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเย็นขึ้นมาให้ทุกทีละ ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรนะพี่ๆ ลักษณะคล้ายๆเหมือนเห็ดเผาะเลยนะครับ แต่ผมดูแล้วเชื้อของเขาน่าจะขึ้น ตามผิว ขอนไม้ที่แห้งตายมาแล้วนี่นะครับ ขึ้นเยอะมากเลย ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะครับ ที่พักของผมในคืนนี้ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับพี่ๆครับ โดยได้ไปตัดใบตองจากหลืบด้านล่างมานะครับจำนวนประมาณ แปดเก้า ใบนะครับ เอามาป้องกำแพงไว้ทั้งสองฝากฝั่งนี้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าลมนั้นจะพัดมาให้ตลอดทุกช่วงเวลานะครับ ในระหว่างวันในการทำที่พักของผม นี่เลยนะฮะ สะดวกสบายแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวหนาวนะครับพี่ๆ ส่วนด้านใต้นี้ก็จะเป็นไผ่ซางนะครับ ที่ผมนำมามัดจับเป็นลอดไว้ทีๆนะครับ ในตอนนี้นั้นก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับ ที่พักของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาเริ่มก่อไฟกันต่อนะครับ พอเริ่มที่จะมืดเข้ามานะครับ ป่านั้นก็ไร้แสงสว่างแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวยุงหรือว่าตัวลิ้นก็ตามนะครับ เริ่มที่จะโถมเข้ามาหาผมละนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเรามาเริ่มก่อไฟนะครับ แล้วก็หุงหาอาหารทำกับข้าวกินกันต่อดีกว่านะครับโหทุกคนผมมาเจอกับเหมือนจะเป็นตั๊กแตนใบไม้นะครับ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อย ขอดูนิดเดียว ตัวใหญ่มากครับพี่ๆจับได้แล้วโอ้เจ้าตัวนี้เป็นตั๊กแตนใบไม้นะครับ ให้พี่ๆสังเกตดูปลีกเขานะ คล้ายๆใบไม้เลยอะสวยงามมาก โอเค บินมาตอมหน้าผมละ ไป นู่นนู่นนู่นเมื่อกี้แกจะไปตรงนี้ใช่ไหม ไปเลย เดี๋ยวระหว่างนี้คงจะต้องหุงข้าวตั้งข้าวกันแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมได้เตรียมวัตถุดิบ จากบ้านมานั่นก็คือ ซี่โครงหมูนะครับพี่ๆ อันนี้เป็นกระดูกหมูอ่อนนะครับ ซึ่งจะนำมาทำเป็นอาหารในมื้อเย็นวันนี้ ซึ่งเมนูที่จะทำในวันนี้ก็เป็นเมนูที่เร่งรัดแน่นอนนะครับ หุงข้าวสุกพร้อมกับอาหารของเราสุกพอดีเลย นะครับไป เดี๋ยวเริ่ม ลงมือทำกับข้าวกันดีกว่าครับ จากนั้นก็จะใช้ ใบมะกรูดนะครับ โปะโปะให้เขาสักหน่อยหนึ่งนะ ให้มีกลิ่นหอมๆ พริกแห้งนะฮะ ตบท้ายด้วย รสดีก้อนนะครับพี่ๆ ใส่แยกชิ้นส่วนไปนะครับ เมนูเร่งรัดแน่นอนนะครับข้าวสุก กับข้าวเราก็พร้อมที่จะรับประทาน เหลือรอเพียงแค่ข้าวนะครับ แล้วก็แกงกระดูกหมูอย่างด้านบนนี้ให้สุก นะครับ ก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเมนูเร่งรีบนะครับ ทุกคนเราไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายเลยนะครับ อย่างด้านใต้นี่ก็เป็นข้าวที่เราหุงไว้ ด้านบนนี่ก็เป็นกระดูกหมูที่เราอบไว้ให้เขาสุกอีกทีนึงนะครับ ก็วิธีนี้เนี่ยสามารถนำมาใช้ได้นะครับ เวลาที่เราอยู่ป่าแล้วไม่มีภาชนะเสริม ในการหุงแกงนะครับ ก็ความร้อนจากด้านใต้นี้เวลาข้าวเขาเดือดดีๆนะครับ มันก็จะระเหยไอความร้อนดันมายังด้านฝาของกระดูกหมูที่ผมได้ หมักรวมกันไปนะครับ เดี๋ยวหน้าตาจะเป็นอย่างไรแล้วเนี่ยนะครับรอให้แกงสุกแล้วผมจะให้พี่ๆดูกันว่ามันน่ารับประทานสักแค่ไหน นะครับ ก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เราไม่ต้องใช้ไฟแรงมากเกินไปนะครับ ไม่งั้นข้าวของเราอาจจะไหม้ได้นะครับ วิธีนี้เราจะอบนานไปเรื่อยๆ สัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีก็พร้อมที่จะกินแล้วนะครับ น่าจะ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น่ากินมากๆเลยทุกคน เราจะลองมาชิมแกงกระดูกหมูที่อบ ในชั้นภาชนะของหม้อสนามนี้ รสชาติเป็นยังไงนะครับ สุกดีหรือเปล่า แต่ว่ากลิ่นหอมมากๆ ขออนุญาตใช้มือนะครับพี่ๆเพื่อความสะดวกในการกิน อืม เปื่อย แล้วก็นุ่มดีเลยนะครับ เป็นเมนูเร่งรีบนิดนึงนะครับทุกคนเวลา เราไม่ได้เตรียมอะไรมานะครับ มีหม้อสนามใบเดียวก็สามารถที่จะหุงข้าวแกงได้ในครบที่เดียวเลยนะครับ คืนนี้ผมคงจะต้องคอยดูกองไฟไว้นะครับ น่าจะสุมเป็นระยะระยะ แต่สิ่งสำคัญเลยนะครับ ทุกคนเวลาอยู่ป่าคนเดียวแล้วเนี่ย ไฟนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะไล่พวกสัตว์ต่างๆ ให้พ้นไปยังพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ในการอยู่ป่าของเรา นะครับ โดยช่วงแรกผมสุมไฟกองโตๆขึ้นมาเลยนะครับ ผลปรากฏว่าเปลวไฟมันร้อนแรงนะครับ แล้วก็มันครอบคลุมกินยังพื้นที่ด้านข้างนี้ ก็ยังโชคดีที่ป่าในตอนนี้มันเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ หากเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนนะครับ เป็นในหน้าแล้งแล้วเนี่ย อันตรายมากๆนะครับ เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าอย่างง่ายดาย ยิ่งบวกกับลมที่พัดแรงในแบบนี้แล้วนะครับ เอาไม่อยู่แน่นอนนะครับ ไฟนั้นลุกลามได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไปเดี๋ยวคงจะพักผ่อนกันแล้วนะครับ ในค่ำคืนนี้ ก็เหนื่อยมากๆ กว่าจะสร้างที่พักอะไรเสร็จ นะครับ มาเจอกันใหม่อีกทีในวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ ยังบรรยากาศยังป่าสันเขาที่นี่ ฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกๆคนเลยนะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคน เช้านี้ รีบขึ้นมาก่อกองไฟสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าฝูงตัวลิ้นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย ลมนั้นก็เพิ่งจะเงียบหยุดหายไป นะครับในช่วงเช้านี้เองนะครับเมื่อคืนนั้นพัดให้ตลอดทั้งคืนเลยนะครับ บรรยากาศนั้นก็ หนาวนิดนึงนะครับแต่ก็ยังดีที่เมื่อคืนที่ผมนอนไปเนี่ยนะครับเรายังมี ใบตองที่กั้นเป็นกำบังลมไว้นะครับ ลองนึกสภาพว่าถ้าหากเราไม่มีใบตอง เอาไว้ป้องกันลมแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นเรื่องที่ ไม่ดีแน่นอนนะครับโดยเฉพาะกองไฟผมคงจะต้องขาดไม่ได้เลยนะครับ เมื่อคืนนี้ก็สุ่มไฟ อีกชุดหนึ่งนะครับประมาณใกล้ๆจะเที่ยงคืนผมก็ไม่ได้สุ่มต่ออีกเลยนะครับ ซึ่งในเช้านี้ก็คงจะ ต้มน้ำร้อนดื่มกาแฟ นะครับแล้วก็ ฟังเสียงนกในยามเช้าที่นี่นะครับก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้านกันอีกทีหนึ่ง น่าจะมี ลูกไทรอยู่ตรงต้นไม้ต้นนี้หรือเปล่านะครับในช่วงเช้านี้ผมได้ยินเสียงนกร้อง นะครับจุดบริเวณนี้เนี่ยนานละ เดี๋ยวก่อนเดินทางกลับเราก็ต้องเคลียร์กองไฟให้เรียบร้อยนะครับป้องกันไว้อีกทีหนึ่งถึงแม้ว่าในช่วงนี้ลมจะเงียบ อากาศนั้นผิดแตกต่างจากเมื่อวานอย่างเยอะนะครับ เมื่อวานนี้ลมพัดโหมกระหน่ำให้ตลอดทั้งวันเลยนะครับจนถึงในตอนกลางคืนเดี๋ยวคงจิบกาแฟแก้วนี้หมดก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็หากเช่นไรแล้วคลิปวันนี้ก็ ผมจะลาทุกคนไว้แค่เพียงเท่านี้เลยนะ นะครับก็พาพี่ๆเข้ามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างในการนอนป่ารูปแบบใหม่นะครับยังผืนป่าที่นี่เป็นป่าดิบแล้ง นะครับมันค่อนข้างที่จะรกทึบนิดนึงนะครับแต่ก็เป็นป่าที่พื้นที่สูงเช่นกัน นะครับ นกร้องเยอะมากครับทุกคน เดี๋ยวลาไปพร้อมกับเสียงธรรมชาติ ในป่าเช้านี้นะครับ ส่วนในคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับ ผมจะพาพี่ๆไปที่ไหนกันต่อก็ ฝากติดตามรอชมกันด้วยนะครับ หลายๆคนก็ทักท้วงมาว่า ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ ในช่วงให้หลังมานี้ก็ หลายๆวันนี้หยุดนะครับพี่ๆนะครับ ก็อาจจะ อยู่บ้านทำน้ำพริกบ้างนะครับ หรือว่าจะไปเที่ยว กับครอบครัวบ้างนะครับ วางดีๆแล้วก็จะ พยายามทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันอย่างเรื่อยๆนะครับ